จากกรณีที่แบงค์วรวุฒิสุขุนาผู้รักษาประตูของสโมสรชลบุรี เอฟซี ทีมดังในศึกไทยลีก1ดีกรีเยาวชนทีมชาติไทยได้ขับรถเก๋งชนคนออกกำลังกายเป็นผู้หญิงอายุ 62 ปีจนเสียชีวิตและยังมีชายอีกรายขาขวาหักบาดเจ็บสาหัสต้องนำส่งโรงพยาบาลโดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจวัดแอลกอฮอล์ในตัวของวรวุฒิได้ 184 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์โดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งข้อหาวรวุฒิขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและบาดเจ็บและข้อหาเมาแล้วขับเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ล่าสุดสโมสรชลบุรี เอฟซี ได้ออกแถลงการแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บพร้อมระบุว่าทางผู้บริหารทีมและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้ร่วมหารือกันโดยมีมาตรการดังนี้ โดยหนึ่งผู้บริหารและทางสโมสรชลบุรี เอฟซี พร้อมจะเข้าไปช่วยเหลือและเยียวยาผู้บาดเจ็บที่กำลังพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลและผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่ 2 ทางสโมสรขอแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยการกระทำของวรวุฒิสุขุนากรณีอุบัติเหตุที่มาจากเมาแล้วขับรถชนจนทำให้มีผู้เสียชีวิตอีกทั้งยืนยันว่าจะควบคุมดูแลไม่ให้นักฟุตบอลรวมไปถึงบุคลากรในสโมสรก่อเหตุเมาแล้วขับจนเกิดเหตุการณ์สูญเสียเช่นนี้อีกต่อไป 3 ทางสโมสรขอแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมโดยสโมสรยืนยันจะไม่ปกป้องคนกระทำความผิดพร้อมให้ความร่วมมือต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจและนำตัวผู้กระทำความผิดเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายอีกทั้งจะไม่ส่งวรวุฒิสุขุนาลงสนามในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกจนกว่าคดีจะสิ้นสุดและได้รับโทษตามกฎหมายต่อไป ส่วนกรณีของเฉลิมพลเกิดแก้วทางสโมสรจะทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดโดยในเบื้องต้นสโมสรยืนยันจะไม่ส่งลงสนามจนกว่าจะได้รับการตรวจสอบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดหรือไม่ ขณะที่นายศศิษย์สิงโตทองผู้จัดการทีมชลบุรี เอฟซี ได้กล่าวขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและขอโทษแฟนบอลชลบุรีและแฟนบอลคนไทยเหตุการณ์ในครั้งนี้ถือเป็นบทเรียนสำหรับนักกีฬาทุกคนในเบื้องต้นทางสโมสรมีบทลงโทษอยู่แล้วโดยทางสโมสรจะแถลงอย่างเป็นทางการต่อไป